วันนี้ทำขนมจีบ ต่ออีก หนึ่ง เมนูนะครับ ผม Deaw ลังวังเช่นเคยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ
จีบนะคะ จะมีแผ่นเกี๊ยวเนาะแผ่นเกี๊ยวหมูเด้ง
ครับ
หรือว่าใครจะเอาหมูบด มาใส่ด้วยก็ได้เนาะตัวนี้จะทำให้หนึ่งสูตร
อืมโอเค
มีไข่ไก่ ถ้าสูตรเดียวนี้ไข่ไก่ครึ่งฟอง ไข่ไก่แค่ฟึ่งฟึ่งฟองเอาออกครึ่งหน่วย
อืมครึ่งหน่วยเอาภาษา
ขอครึ่งนึงได้ไหมพ่อ
ภาษาล่มเลยภาษาล่มเลยก็ได้
แล้วก็แป้งมัน แป้งมัน แป้งมันสามช้อนโต๊ะนะคะ
อืมเป็นมัน
แล้วก็ มีพริกไทยกระเทียมหอม
อืม
โขลก เตรียมมานะเลยไอ้โขลกโคกโคก น้ำมันงาซีอิ๊วขาว น้ำเย็นแครอทแค่นี้แหละอืม
โคกมีบ่ล่ะโคกอยู่น้องนี่
โอเค ครบแล้วใช่ไหมครับ
ว่าไหนเอามาบ่
อ่าใช่
ครบแล้วนะครับ
อ้าวเท
ตรงรถโคกอยู่ในตู้
อันนี้ออกมา
นี่ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมผัก
เตรียมผักก่อน
ล้าง เตรียมผักล้างให้สะอาด
ล้างให้สะอาด
ผักหล่มสักนะครับนี่ ผักหล่มสัก ปอกแครอท คนคนบนดอยปอกนะครับ แครอท มีแครอทมาฝาก ไม่มี
สถานที่ตรงนี้แหละ
เหมาะมาก
คิดค่าเช่าพร้อม
เออ
อันนี้เราก็เตรียมซึ้งนะครับนี่ซึ้ง เตรียมใบตองรองไว้แล้วครับ
ได้ค่ะได้ได้ได้
เอา นี่นะครับทำแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้เสร็จปั๊บ แล้วเราก็ปั๊บแบบนี้
มีดอันเล็กกว่านี้
ไม่มีนะครับ
อืม
สาธิตก่อน สาธิตก่อน ทำนี้เสร็จ
เราว่าไข่นะ
ทำแบบนี้เสร็จแล้วก็
ไปเน่า ก็ได้
ก็ค่อยๆไปก่อนละเด้
ทำไงต่อ
ส่วนนี้
ก็ทำทำเป็นลูกเต๋าอะค่ะ
อ๋อใครไหม เย็นจัง
เสร็จ
ไข่
เป็น
แล้ว
ลายทิ้งเงาหน่อย
ลูกเต๋า เป็นลูกเต๋านะ
ทำนี้ โอ้
เอออย่างเงี้ย
โอเค
ฟัง
ลูกเต๋าเล็กนะแม่เออ
นี่นี่
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็โรยกระเทียม
นี่เราใช้รากผักชีนะครับ
ใช่ใช่
มาตำ
อ่ะ
ตำกับ
คุณเดียวคุณเดียวคะเออพริกไทย
ตำกับ พริกไทย ไว้ไหน
อันนี้อันนี้ อันนี้สูตรเดียวนะคะ อันนี้สูตรเดียวทำเลย อันนี้ อันนี้หมูคูณหมูคูณสามคูณสองคูณสอง
อ๋ออันนี้พริกไทยนะครับ
อ่าใส่ส่วนผสมมาเลยค่ะ
ก็รากผักชี นั้นหมูใช่ไหมครับนะหมู
ช่างตวงวัดมาเลยค่ะ อันนี้หมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้ง
ค่ะ ค่ะไข่เป็ดนะคะ
ไข่เป็ดผสมสองฟอง แล้วก็ผสมอะไรครับ
น้ำตาล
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 น้ำตาลทรายค่ะ
ทรายน้ำตาลทรายเพื่อตัดหน่อยนึงสักหนึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะครับ
ช้อนโต๊ะ อันนี้เราทำเราทำอีกสูตรเราสักสองช้อนอ่ะเราไม่เอาหวานมาก
น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ
มันตัดได้พวกเนี้ยโอเคหมูเด้งหมูเด้งเรามันกลมกล่อมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเขา
ซีอิ๊ว
อ่า
ปรุง
ขาว
ใช่
มาแล้ว
อืม
แต่สัก สามช้อน
สอง สามช้อนโต๊ะ
แต่สูตรนี้รับรองนะคะ ของคุณหนิงนี่สูตรขายค่ะได้เงิน
ไอหมูนี่กี่โลนะครับหมูเนี่ย
อันนี้หมู
แน่นอน
สองโลครึ่ง
หมูสองโลครึ่ง
อ่าก็ ถ้ามันมันจะเค็มไปเพราะว่าน้ำจิ้มเราเราเราไม่ได้ทำเค็มจัดนะคะ
โอเค แล้วแล้วไงต่อ
แล้วก็
แป้งค่ะ
แป้งนี่เอามาทำอะไรนะ
แป้ง
ค่ะ
เดี๋ยวเราตวงไว้ก่อนเคล็ดจะหอมใช่น้ำมัน
มันงา
ใช่ค่ะหอมด้วยนะคะแล้วก็
งาแบบ
มีน้ำมันงาครับ
ทำให้เนื้อของเอออะไรนะคะคุณหนิงไส้เนาะไส้ไส้
มันใช่อร่อย
ไส้มันลื่นเหรอ
จะสวยงาม
<laughs> ไส้สวยงาม
เพิ่มความหอม
เอาเพิ่มความหอม
เอ้า มันจะทำให้นุ่ม
เห็นไหมหอมไหมคะ
ไม่แข็งนะคะ
อืม
แต่ของเวลาเรากินไปมันจะได้กลิ่น
ไม่หอม ไม่หอมค่ะไม่หอม
ไม่ค่ะน้ำมันงาเนี่ยเป็นเคล็ดลับ
ใช่ค่ะ น้ำมันงาเนี่ย
น้ำมันงาสองช้อนโต๊ะค่ะ
อาหารจีนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เราจีน
น้ำมันงานี่จะช่วยอะไรรู้ไหมครับ ช่วยต้านมะเร็งได้นะครับ
ใช่ค่ะ
มีติดบ้านไปเลยค่ะตัวเนี้ยอันนี้สองปีแล้วเนี่ยสองสามปีแล้วไม่หมดสักทีเราไม่ใส่เยอะ
อะไรดี แล้วเราใส่ ใส่ หมักหมูหมักอะไร
โอ้จะลืมมาแม่
หมูมีหลายราคาค่ะหลายยี่ห้อมี
มีหลายราคาเด้อ
ก้อนเล็กก็มี
ก้อนเล็กกว่านี้ก็มีก้อนใหญ่
นี่ค่ะ แป้งนี้ใส่
แป้งมัน
แป้งมันสำปะหลังค่ะ
แป้งมันสำปะหลังสามสักสามช้อนโต๊ะ
ค่ะ
แป้งมันสำปะหลังสามช้อนโต๊ะ
แต่อันอันนี้ช้อนโต๊ะมันเปื้อน มันจะใส่หก
เอาช่วย
เสียมากใช่
ดูคนหั่นนะครับ
ขอน้ำแข็งสักสักหน่อย
ให้มันแล้ว ค่ะ
เอาน้ำแข็งใส่เพื่อให้เซ็ตตัวเร็ว
แล้วมันจะจะสองก้อนได้นะคะ
ก่อนครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาบอก
ไอ้ไอ้นั้น
ทุบๆ
เขาบอก
อ๋อยังยังเหลือ
จากน้อยแม่ทุบๆจากน้อย
เขาบอกว่าถ้าอยากได้ลูกสะใภ้
นี่ค่ะนี่ นี่มัน
<laughs> นะ นะใช่ป่ะคุณเยอะ
เยอะไปเลยไอ้อย่างก็ตักแรกๆเลย
อยากได้ลูกสะใภ้บ้านไหน
ให้ทำเสียงเสียงทำใช่ไหม
ดี ฟังเสียง ฟังเสียงครก
อันนี้ ทำจนเสียงอะไรนะคะทุ่งกระเทือนแบบ
<laughs> ลูกสะเทือน
ถ้าจำ
รอรอ
ให้กินข้าวสามลูก กี่กล่อง
ลุงเปตอง
แต่มาบ้านหลานสายแล้วเอามันไปตองเฮา
<laughs>
ลูกเป็ดต่าง
เอายังคะ
ได้ค่ะตักตักให้หนูจะ
นี่ครับความสวยงาม หมู
เดี๋ยวยกเลยนะ
เอาใส่ในหมูใช่ไหมเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
อืมใช่เลยมันหอม
อันนี้คือ
อืมเพิ่มความหอมนะครับ เพิ่มหอมเพิ่ม
เดี๋ยวเราบอกก็
เขาใส่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับ เป็นสมุนไพรแบบไทยๆนะครับ
ใครที่ชอบลดน้ำหนักนะคะอันนี้แทนแทนอาหารหนึ่งมื้อได้
ถ้า อืม บางคน
เราไม่ต้องไปใช้นี้กำไรกำไรเยอะ
บางคนเขาตั้งขายเขาใส่หน่อไม้
บางคนไม่เข้าใจนะ ใช่
มันมีหลายหลายไส้ด้วย
ใช่
ใส่หน่อไม้
นะคุณ
ใช่อัน
ใส่มัน
มัน
นี้อันนี้
แก้ว
แก้ว
ของคุณหญิงใส่หมูเด้งเนี่ยเวลาไม่ต้องไม่ต้อง
แพง
ไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่ต้องไปใส่
เพราะเอานึ่ง
อืม
นิดเดียวมันก็ฟ
ไปแล้วมันจะพองเป็นูลูกใหญ่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
อืม โอเค
แต่ถ้าเราใช้หมูบดเราต้องมีนี่ด้วย
อืม ต้องชิมด้วยนะต้องชิมด้วยนะเนี่ย
อะไรนะไอ้มันนะ
ต้องชิมด้วย
มันมันมันหมู
ครับ เริ่มจะเยอะขึ้นละ เริ่มสวยละ
บางทีเรากินเยอะๆใช่ไหมเราเราซื้อหลายอย่าง
ไม่ใช่เริ่มจะเยอะขึ้นหรอก ขี้เกียจทำกัน
<laughs>
เลย
ใส่ได้ทุกอย่างนะครับ ใครมีอะไรก็เอามาใส่ได้
ใช่พวกหอมพวกอะไรเงี้ยใส่ได้
ใส่ได้ไส้
จริงๆอันเนี้ยเมนูเนี้ยเขาแบบเมนู
นะครับ
หมดว่าที่ชั่ว
หมดแล้ว
เราเอามาผสมกับ กับอะไร
จะได้พอแล้วอย่างเงี้ย
แครอทมาผสมกับหมูนะครับตอนนี้
ต้องหัวมันต้องหัวนะคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ถ่ายใกล้ๆหน่อยถ่ายไม่เห็น
หอม ก็ คือ นี่ครับ
ไม่งั้นก็ถ้า
โอเค
ถ้าไม่สว่างก็มืดก็มามันก็
เราเก็บภาพนะครับวิดีโอ มีหอม นี้นะครับ เริ่มจะมาผสมแล้ว
สาวน้อยลูกสาวใหญ่
เคยเสร็จแล้วครับ
นักวิ่งกันวะ
โอเค นี่ก็ผสมนะครับมีแครอทแล้วก็
อันติดเข้ากันก็ได้แต่คน
หอม
ติดกันซื้อ
หั่นมาผสมกับหมู
แล้วค่ะเราจะพักไว้
ครับ
เปาะเราจะพักไว้ประมาณสักสิบสิบห้านาทีแล้วก็เราก็ไปทำน้ำจิ้มกัน
อืม แล้วก็มาห่อใช่ไหมครับ
ใช่
เที่ยงแล้วพักเที่ยงก่อนพักคุณครูเดี๋ยวเข้าเลย
เราจะให้กินขนมจีบวะเนี่ย
นักเรียนร้องเลย
ตำส้มตำกันบ่ รอขนมจีบตี
พี่โคโทรโทร
ตำส้มไหม
ตำเลยครับ
จะแซ่บเนาะ
ใครตำอร่อยตำเลยครับ
หิวข้าวแล้วโทรคุณหนิงบัวไม้หิวข้าว
เอา
หนูอยากตำหนูอยากต
แล้วเด้อเที่ยงแล้วก่อน
บางทีตกหุ้งมาละใหญ่หลังหน้าบ้านนะคุณ
มา
หิวเขาค่อยหิวเขา
ว่า
ตาม
นี่ครับผสมแล้วก็พักไว้สิบห้านาทีเนาะ
ำจ้า
แล้วก็ห่อ มาแล้วครับส้มตำอร่อยอร่อยครับ
เข้าไปฟังนั้นเลยเอาเข้ามา
นี่ส้มตำมีข้าวเหนียวนะครับ
มานั่งนี่ เอา
ซิดไว้รอเลย
นั่งโต๊ะใหญ่นี่
ปลาทู
ถ่ายถ่ายไปเย้ยครูหนิงหน่อย
เจ้าอะ
นี่แล้วไข่
ถ่ายไปเย้ยครูหนิงหน่อย
ตัวทางไหน
นี่อะไรครับแหนมเมียงใช่ป่ะ
แหนม
น้ำหอยนะ ส้มหมู
นี่พริกอะไรนะครับพริก
อันนี้พริกแมงดา
นี่ครับพักรับประทานอาหารเที่ยงกันแล้วครับตอนนี้ ใบชะอม อืม ผักก็ข้างบ้านเลยนะครับใครจะ
ปวดฟันนี่เนี่ย
รับประทานผักอะไร
มากกว่าเนี่ยหนูเนี่ย
ข้างบ้านเยอะ
ตักสดๆเลย
ผักปลานี่นะ ปลาเราปลูกไว้
เออผักเยอะแยะ เออ ผักปลอดสารพิษด้วยครับ เยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูผักนะครับ
ถ้าไม่ได้กินเลยนะ
ปลอดสารพิษ
ประเทศไปไหนอ่ะ
ว่าไปไทย
บอกกันรักอะ
อืม ดอกไม้สวย
เรารักอะเด้อเบิ่งเด้อ
ผักสวนครัวนะครับสาระแหน่ หอม ผักชี นี่ต้นหอมก็มี
เดี๋ยว
อืม กินเลย
หลายอย่าง
ถ่ายแล้ว ปลูกเองนะครับนี่ครับปลอดสารพิษแน่นอน ปลูกข้างบ้าน โอ้ผักเยอะแยะเลย สาระแหน่ใบหอนภา ปลูกง่ายๆครับเอาดินใส่ถุงมาก็ปลูกได้เลย ตัดยอดแล้วก็แตกขึ้นมาเองอีก เห็นไหม ปลูกง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากใส่ถุงปลูกได้เลย โหระพาหอม ตะไคร้ชะอม ปลูกข้างบ้านเนี่ยครับ ผักสวนครัว นี่ ใบกัญชาโอ้โหกัญชาก็มีกัญชงครับกัญชา อืม นี่ใบอะไรนะ อันนี้ใบอะไรนะเนี่ย สาบเสือ กินได้เนาะ สาบเสือ สาบเสือกินกับอะไร ลาบ โอ้ แซ่บแซ่บ สวยงามมาก หัวเสือหัวสาบเสือต้องอยู่ป่านี่ใช่ไหม <laughs> หัวเสือครับ อร่อยอร่อย
เอาเป็นสามร้อยมิลลิลิตร
น้ำส้ม น้ำส้มสายชูสามร้อยมิลลิลิตร
พอดีไหมเนี่ย
น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บใช่ไหม
น้ำตาลมะพร้าว
อ๋อน้ำตาลมะพร้าว ใส่ถุงมา
ก็ตามสูตรมีให้ตามสูตรให้
ทำเรียกน้ำตาลปี๊บใช่ไหม อันเดียวกันใช่ไหมเนี่ยน้ำส้มสายชูเนี่ย
อืมเดี๋ยวก็ไม่พอ ก็สำรอง
ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ
อันไหนได้หมดอันไหนก็ได้หมด
แล้วก็ตามไปด้วย
อันนี้หมดแล้ว อันนี้น้ำส้มสายชู
อืม
ขอขอน้ำเปล่าอีกสักสองร้อยเออร้อย ร้อยห้าสิบ น้ำ
ใส่ซีอิ๊วดำ
อ่าเปิดแก๊สไว้เลย ใช่ใช่
เปิดแก๊ส
เปิดแก๊สรอ
แต่รอนี่
แก๊สแก๊สซ้ายมือ
เพื่อเอาสีซีอิ๊วดำหวานใช่
ใส่น้ำลงไปนะครับ
เอาอีกนิดนึงนะ อีกห้าสิบมิลลิลิตร
ใส่ ไปแล้วก็
เยอะไหม
นะครับใส่น้ำเพิ่มอีกหน่อยนะครับ
เขาเรียกกัน
ใส่เกียร์
อืม
ท่านดำดีอย่าง
กี่ช้อนครับ
อืม ก็อันนี้เพิ่มได้เนาะ
เกียร์ ระวังเกียร์หก
หนึ่งช้อนชาไปแล้ว สอง
สอง
ตามช้อนชาเนาะความสุข
สามช้อนชา
สามช้อนชานะครับนี่คือผู้มาชมนะครับในวันนี้ของเรา
ค้างเลยค่ะ
แล้วก็เอาไป
ค้างเปิดไฟเปิดแก๊สได้เลย
เปิดค้างอย่างไร
เอาไปตั้งเตาใช่ไหมครับตั้งเตานะครับคนให้น้ำตาลละลาย
คนให้น้ำตาลสีน้ำตาลละลาย
น้ำตาล
โอ้บดีเลยบดีเลยเถอะบดีเถอะ
ละลายครับ
เออปูหลาย
น้ำตาลปี๊บก็ได้ครับเรียกน้ำตาลปี๊บก็ได้ถูกแล้ว
เวลามันฟูนะสวยอยู่แต่เวลามันยุบแล้วมันก็สวย
น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทราย
อันนี้มันเป็นแบบปูหลาย
ผสมกันนะครับ
ไฟ
ร้อนเกิน
ไฟใช้ไฟไฟไฟ
อันนี้น้ำจิ้มเราจะออกสีนี้นะคะ
เราถึงข้าว
ตอนนี้ทำน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ขนมจีบค่ะ
ขนมจีบอันนี้คือน้ำจิ้มใช่ไหม
ขนมจีบ
โอเค
ขนมจีบ
น้ำจิ้มขนมจีบ
นะคะ
โอเค
รสชาติเราจะไม่ได้โดนะคะมันจะเป็นสามรส
สูตร
มันจะเป็นสามรสนะคะ
สูตรใคร สูตรสูตรคุณยายเหรอ
ถ้าจะออกนี่แล้วเนาะเหมือนเหมือนหวานอยู่แล้ว
ส่วนมากขนมจีบเขาก็จะออกเปรี้ยวมากกว่า
ถ้าให้สวยงามต้องเป็นพริกสีแดงหรือสีส้ม
โอ้ย เม็ดเดียวเลยจ้าว่าว่า เออ
โอเค
แต่นี้เราคาดที่ที่ลงส่วนเนาะ
พริกเหลืองเนาะ
มูนี่มา
อะไร
เหลืองหรือพริกพริก
เนาะ
หัวเออว่าละ
แดงอย่างนั้นน่ะ
อืม
อยู่หลังบ้าน
<coughs>
เอาช้อนเอาช้อนมาชิมได้เลยค่ะลองลองดูล้างช้อนแล้วมาชิม
เอาลองดูครับ ดูครับ
นี่ประมาณนี้
ชิมแล้ว จวบ มันไม่เห็นภาพเอาอีกทีดิ
มัน
<laughs> มันเป็นยังไงครับ
ต้องเติมเกลืออีกนิดนึง
เติมเกลือครับเกียร์ครับเอาเกียร์มา
อ่าใส่มาเลยค่ะ
เกลืออีกนิดนึง
เอาครับชิมสามสี่ <laughs> ดูดิ
สามคนที่ว่าไทยเนี่ยว่าฮันว่า
จะโอเคไหม อืมดูดิสามคนแล้วพิสูจน์
ได้ไหม
ได้ค่ะ
เติมตรงหนึ่งไหม
เป็นไงแม่
สูตรพิสูจน์พิสูจน์
เดี๋ยวเพราะว่าต้องเติมเกลือไปละ
จืดหน่อยนึง
อ่า
น้ำมัน
อืมเติมเกลือเปรี้ยวได้ไหม
เราปรุงได้แต่ว่าเปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วเปรี้ยว
เปรี้ยวแล้ว
พอแล้วหวานพอแล้ว
แล้วอร่อยแล้ว
หวาน
ใส่เกลือนิดนึงอ่า
พอแล้วเรียกใส่เกลือนิดนึง
โอเค
อ่าอีกนิดนึง
แต่ต้องมันแรง
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละของเขาขึ้นจมูกเลย
ดูดิ
แต่แต่คนมาฝานห้ามทีนี้คือนิด
ได้ได้แล้ว
ตัว
จวดจ้า
ตัว โอ้โหนักชิม
เป๊ะไหมแม่
เพราะว่าเราเริ่มไปเริ่มไปที่หรอกว่าเนี่ย
โอเคแล้วใช่ไหม
ไปส่ง
ไปเลยคนนั้นชิมเลย เดี๋ยวช้อนโอเคไหม
สั่งมาไม่ใช่
คนนั้นชิมหรือยังคนคนนั้นชิมแล้วชิมแล้ว
ชิมไปบ่นไปนี่ใครนะคุณยุ้ย
ขนาดนี้นะ
พอพอแล้วก็มันซีไปรส
ไปให้คนอื่น
เดี๋ยวว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้ใส่แล้วต้นหอมผักชีอะไรไม่
ถึง ซีอิ๊วดำหวาน
อืม
เคยเลย
ทำไมมีวะจิ
นี่อันนี้ใช้ นี่ได้ดู
นี่เดี๋ยวคุณอีก
นี่ไง
นี่เราเตรียมจะห่อ ห่อนะครับห่อใส่แผ่นเกี๊ยว
ขอช้อนช้อนเออช้อน
ห่อใส่แผ่นเกี๊ยวแล้วก็ ไปนึ่งใช่ไหมห่อใส่แผ่นเกี๊ยวแล้วไปนึ่ง
ไปตักข้างออกมาทีเดียว
นี่ครับ
โมตัด โมตัด
ดูนะครับ
มาล้างมือทุกคนนะคะ
ล้างมือก่อนนะครับ เดี๋ยวกลิ่นปลาร้า
ใส่มันไม่ถนัดค่ะใส่มันไม่ถนัด
กินปลาร้าไปก่อน
<laughs> เอ๊ะทำไมเกี๊ยวมีกลิ่นปลาร้า
กินส้มตำก่อน
เอาน้ำใส่เยอะๆเดี๋ยวใส่ถ้วย
ครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
ค่ะเฮ็ดอย่างวะเนี่ย
ค่ะวันนี้นะคะวันนี้มี
สองเมนู
สวัสดีค่ะ
ขนมจีบเกี๊ยวครับ
รอบแรกอันเยซิม
เป็นไงคะ
เชื่อม มีมีคนมาเยี่ยมชมอีกแล้วนะ
หอมไหมคะหอมก่อน ขนมจีบ
ดูโรงเรียนนะครับ
ขนมจีบ อืมหอมไปแล้วใช่ไหมไม่นั่นยังไม่นั่นดูหม้อแกงก่อนดูหม้อแกงก่อนหม้อแกงกำลัง
อร่อยไหมคุณหมอสวัสดีค่ะ
อย่าหอมใกล้เกินครับเดี๋ยวหน้า
หม้อแกงกำลัง
แช่น้ำก่อนคุณขอล้างน้ำก่อน
มืด
ยังค่ะยังเดี๋ยวจะทำให้ดู
นะครับ
มาล้างไปติดดอก
เราจะใช้นะครับ
โอ้ยเขาลาออกแล้วสิไปเข้าเวรอย่างอีก
น้ำมัน น้ำมันทา
แม่นบอก ลาได้
เออ
ใบตอง
จากปีแล้ว
ห้าก็ลาเนี้ย
โอ้สบายแล้วว่างั้น
จริงจะเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวก็ไม่เป็นไร
ก็สดใสอย่างนั้นเนาะบ่ได้จอย
โอเค
สบายพอได้ดอกมื้อเช้าไปหางหญ้าฟังตรงข้าม
เจ๊ อืม
บ่เจอบ่เจอสร้างเสริมสวยไปทาง
บ่ได้นอนนะ
ใส่ให้
หญ้าหลังบ้าน
เจ๊
เรียบร้อย
แบ่งบ่แบ่ง
พาไปทางหญ้า
บ่ได้เป็นนอนแล้วเด็ดเลยเนาะนะเราสดใสนะนะ
ทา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 
แบ่งอันนี้ดีๆอัน
หน่อยนะครับ
ค่ะเพื่อเวลา
ถ้า ไส้ไส้
เร่งไฟได้เลยเด้อค่ะเด้อ
หม้อ
ระวางของจะได้ไม่ติดนะ
เราไปเห็นไปเข้าโรงเรียนน้ำเข้าละ
ด้วย
ฮะโอ้ยขาผู้สูงอายุอยู่บ้าน
นักเรียนของเราครับนักเรียนนะครับ
เออ
เอาขายยาย
เออ
อันนี้ทำกัน
แล้วยางได้บ่ได้ใหญ่อะ
ยาวๆ
บ่ได้
โอเค
อายุเท่าไหร่หรอ
แปดสิบเจ็ดแล้ว
เอาวางมาเฮ็ดกระตาเราก็ย่างได้
เดี๋ยวเราจะห่อ
จบ
มีวิธีห่อไม่ติด
เย็ดค่ะ ถ้าสมมติเราห่อแห้ง
เออ
ก็ได้เก็บไว้แต่เวลาเอาไปวาง
ให้ฉีด
เวลาเราต้องเปิด เราต้องฉีดน้ำพรมน้ำเพื่อให้ ตัวนี้มันจะ
แผ่นแป้งนุ่ม
แผ่นนุ่ม
อืม
แต่ตัวนี้เปื้อนมือไม่เป็นไรเพราะเราล้างมือแล้วแล้วเราก็เอาไปนึ่งผ่านความร้อนแล้ว
โอเค
บางที่เขาเขาแป้งเขาจะออกมามันจะแข็งกระด้างใช่ไหมคะ
นิดนึงนะคะนิดนึง ใช่นิดนึง
อืม
อืม
ถ้าไม่แล้วก็ห่อทำกลมๆอย่างนี้ไว้นะคะทำ
อ๋อ
ลงป๊อกพอดีเลย
กลมไว้
อืม
เราไม่ต้องใส่เยอะใส่พอดี
โอเค
นะคะ ใส่พอดี
แต่แค่ปากอันนั้นแป๊บหน่อยเดียวแป๊บ
ใช่ ปึ๊บ
โบ๊ะ
ปึ๊บ
เรียบร้อย
ปึ๊บปึ๊บเห็นไหม
ดันขึ้นมา
ดันขึ้นมาแล้วก็
อืม
แต่งหน้าหน่อยนะคะ
แต่งหน้า
ดูนะครับ
ให้มันฉ่ำๆตรงนี้นะคะ
นี่ทำแบบนี้
อืม
นี่เราทำยังไง
แล้วให้มันตั้งได้นะคะ
เราตั้งตั้งได้ด้วย
อ่าให้มันตั้งไม่ได้มันจะ
ถ้า
มาแล้วพอคุณนิ่งอ่ะ
ล้มค่ะ อันนี้จะ
มวยปองง่อง
ไป
ถ้าตั้งไม่ได้ก็
ละ
อ่า
แล้วมาแล้ว
เดี๋ยวไปตลาดต่อ
ถ้าตั้งไม่ได้เป็นยังไงครับล้ม
ถ้าถ้าเรากลัวตั้งไม่ได้ใส่ใส่นิดนิดนิดหนึ่งได้
ตั้งไก่ลง
ได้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 
แต่อันนี้มันนั่น
เพราะมันเหลวกันเดี๋ยวเดี๋ยวคนก่อนตอนนี้ไม่เซ็ตตัว
แบ่งแบ่งหมูเอา
จะใส่ไอ้นั่น
ดูครับนักเรียนเราตั้งใจมากเลยครับนี่
ยังไม่เซ็ตตัวเดี๋ยวต้อง
จริงๆมัน
นี่
เอาเอา
ใส่แล้วมัน
นี่
จานมาเอาจานเอาเอาช้อนมา
รอแล้วครับรอแล้วนี่รอแล้ว
เอาช้อนใส่ เอาช้อนมาแม่
รอแล้ว
ต้องคนให้เซ็ตตัวก่อน
ทุกคนก็ต้องเปลี่ยนเสื้อมันก็เพื่อเพื่อไม่เป็นทรงมือ
แม่ค่ะ
ให้ส่งมือ
อ๋อวันนี้วันที่สองนะคะเมื่อวานเมื่อวานทำมนุษย์ค่ะวันนี้ทำ
อืมอืม
โอเค
วันนี้วันที่สองค่ะ
เข้าใจละ
เดี๋ยว
เตะมาแล้วยะเลย
กำลัง กำลังไลฟ์สดอยู่เด้ออย่าเว้า
นี่เหรอคะเดี๋ยวนี้
วันที่สองทำขนมจีบค่ะ
อ่าคุณครู
นี่นะคะ
อ่าไอ้สอง
ส้มตำหมดแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
คุณครูทำอาหารส้มตำเลย
คุณหนิงกินส้มตำหรือยังจะให้เปิดโคกใหม่เปิดโคกใหม่
ว่าเป็นไงคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
มันไม่สวย
อันพอดี
ทำไม
เอาเลยค่ะลงมือเลยค่ะ
ประชุมอยู่ค่ะ ลอง
ตักเลยค่ะ
มาแล้วแล้ว
ลองนี่
คุณหนิงโน้ต
แบ่งแบ่งเข้าก่อน
อืม
พี่นิ้งสวัสดีค่ะ
กันเลย
อืม
ประชุมก่อนประชุมอยู่แล้วทีนี้เลิกซะค่ะ
เอาไส้พุ่นก็ได้ไหมเอาไส้ทั้งพุ่นก็ได้
เอาคุณหมอบอกมาเบิ่งอันให้คุณครูขนม
เอาลองเลยทำเลยครับทำเลย
โอ้ต้องทำไมอันนี้มันคาดบองสวยนะ
ได้ข่าวว่าส้มตำ
ทำกันเลยครับทำกันเลย
ตอน กินข้าวตอน
ขนม
ดู
ทำ
ดูครับดูที่ใครจะทำตั้งได้ใครตั้งไม่ได้นี่แสดงว่าไม่
ทำจุ่มๆก่อนก็ได้แม่
ไม่ผ่าน
อ๋อแถวนี้แหละเนาะ
ก่อนก็ได้แล้วก็
ทำแล้วต้องผ่านให้ตั้งได้นะครับ ถ้าตั้งไม่ได้ไม่ผ่านนะครับ
ยายไปท้าส้มตำมาไหม
ครับขึ้นไปปึ๊บ
ตั้งได้
มางั้นคุณครูอยากขึ้นไป
เดี๋ยวให้ติดไฟ
กินบอสิไปตามให้คุณครู
แม่ ถ้าตรงเนี้ย
คุณหญิง
ถ้าสมมติว่าไม่พอ มันจะแข็ง
นี่ครับ
ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
อันนี้มันน้อยไปนะ
กินบอคุณหญิง ถ้าคุณไปตามให้กินบอ
ขอใส่หมูเยอะๆใช่ไหมครับ
กินบอละ
ไม่ เยอะไปก็ไม่ดี
กินก็ว่ามา
อืม
ขาดทุนค่ะ
ขาดทุน
บ่ทันได้หนูก็บ่ทันได้กินข้าวเลยหนูอัน
ให้พอดีพอดีนะครับ
แต่บอก
เอาไป
ก็ชุบ
โอเค
ตามให้แกนะ
เสร็จแล้วนะคะ
ว่าของเขาทำไม
มานี่
ทำได้
สูงจังทำไมเตี้ย
เอาอัน อันหมอพุ่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวละบอก
หมดพยายามให้เป็นอย่างนี้นะ
กลับมาเด้อ
เอา
คะ
มาเป็นหมู่ครูหนิงบอบออัน
ประมาณไหน แกไปมาแล้ว
หมอ
แกไปแล้วหมอสร้าง
ฮะมันทำไมตั้งไม่ได้ อ๋อ
นี่ครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะ
ห้องที่ก้อนค่ะห้องที่ก้อนเด้อห้อง
ส่งไปให้ดูนะครับวิธีทำ วิธีทำ
มาจับอย่างนี้จับห้องนี้แล้วก็อีก
ขั้นตอน นี้ครับ
โอ้โหแล้วก็
ทับเราโอ้ทับไป
พอเกินก็บีบขึ้น
โอ้ใจหน้าแท้เอาทับไป
ของเขาทับไปทับมาว่าบอกว่าแล้ว
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ใจหน้าแท้เอาทับไป
อย่างนี้นะคะ อันนี้
อ้วนคุ้มเลย
ค่ะน้ำเปล่าๆค่ะน้ำไม่ที่
เออนั่นซื้อจุ่มไปเลย
มันจะอาจจะ
ได้ค่ะกินได้
ถ้าสมมุติว่าเห็ดม้วนสิเกินไป
เล็กไปหน่อยนะครับนี่ครับ
มันจะแข็งนะคะ ถ้าสมมุติว่าตัวขนมจีบมันจะ
สวยงาม
อันนี้มันอ่อนไป มันขึ้นได้ บ่ต้องไปแต่งมาหลายแม่
ไล่ไปไหน
มันเปื่อย
อืม
ไล่บ่ โจ๊ะ อันนี้บ่บ่
อันอย่างนี้ทำอย่างนี้ก่อน ใส่สักช้อนไม่ต้องเต็มนะคะ ช้อนประมาณนี้ก่อน แม่ก็ทำอย่างนี้เดี๋ยวใส่พุกลงนี้บีบขึ้น
กินเขาของเขาไม่ต้องให้หลายกันนี่
อย่าใส่เยอะเราไฟพองแม่
อืม อืม
เดี๋ยวมันบวมอีก
มันบวมขึ้นอีก
อืม
อืม
โอเค
บีบอย่างเงี้ย
อืม
จะบวมเหมือน
อันนี้ของแม่นี่
อืม
บีบขึ้นแม่บีบขึ้นมันเกิน
มันเกินโทษเนาะ เออ
อืม
เออ
โอเคโอเค
ขาดทุนเด้อ
อืม
โอเคนะครับ
พอรู้แล้ว
อืม อืม
ว่าตัวเองจะได้
ถ้า ถ้ามันปีกมีปีกแม่นี้มันจะแข็งอย่างเงี้ย
โอ้ยทำก็สวย